อันนี้ก็ดดกคูนเนาะกำลังงามเลยเอาไว้ส่งพระส่งอย่างนั้นเนาะบ้านส่งน้อยเนะ่ะ ฟ้าเมื่อเนาะคือฝนต้องเลยเอาะยานฝนต้องับเลยเนาะสบายดีทุกคนเนาะวันนี้ก็อยู่กับ่องทะเลทีตเป็ีนวันที่เอ่อสิบสามเนาะสิบสามเมษากัสี่พักสงการ,ะรนะแต่ว่าโควิดเนาะแต่ว่าเราะจะเดินทางกับปากสันเนาะกับปากสัน กับบ้านเฮาคูนเมืองบริการแข่งบริมลิมใส่เนาะเออระยะทางก็ประมาณ1 6อยหกเจ็ดสลักนี่แหละกระชี้กจักเมือมม่อ,อบ่ฮู้ว่าสิเมื่องทอดบ่เนาะเพราะว่ามันจะมีตำรวจไปกัเจ้าก็ล็อบดาวเนาะบ่ให้การข้ามเมืองข้ามแข่งกันนั่นแหละเออเดี๋ยวเฮาจะเดินทางไปนะฮวงว่าสิได้เมือมอ่อบ่เนาะเดี๋ยวลุ้นนํากันเลย ก็ดอกคูณพนละังงามเลยเอาไว้ส่งพระส่งยาวเนาะตอนนี้ก็เตรียมตัวไปที่ห้องนอนะใส่หมวกกันนะ็อก็ส่ก๊านละเตรียมตัว,วกับเสยนทางนะประมาณร้อยหกเจ็ดสิบลักเนี่ยนะรถทกานบานเดี๋ยวจะรอบไปแล้วเนาะใช้ประมาณประมาณสองสามชั่วโมงคนระับเยวนบึงกันเลย ตอนนี้ก็เตรียมเพื่อนในบ้านะจะขี่รถจักรคันนี้แนระนาดเมืองนะมีกระเป๋าแล้วก็มีอันนี้น้านอ่ะมีกระเป๋าแล้วจะไปรถจักรเหนืเมืองเนาะ Let's go เริเดินทางแล้วเดินทางจากาบ้านชกน้อยนะนักขุดหลวงจังนทร์เนาะไปที่บ้านห้วยคูนเมืองเลยคันแข่งบริคัมไซเนาะเราเดินทางเป็นเต็งเต็งเงินเลยเนาะตอนนี้เวลากะบสามโมงครึง่งเนาะ นี่ก็มาเข้าทางง่ายแล้วเนะาะทางบ้านอ่อตรงน้อยเนี่ย<ม>ว่าโควิดเพิ่นจะปิดจากมือเนาะจะตามใบเสนอออกมากับปิดเท่าวันที่30เนาะแต่ว่าสงการก็ปิดอนอ้นที่ส6นี่แหลนะเนาะแต่ว่าจะไดนก็นจะมาวันที่วันเสาร์เนาะกลับมาเวียงคืนเนะาะร้อนน้ำมันปิดร้อนน้าม,ามันอะไรัน โควิด <COVID S 2> เป็นเหตุนเนาะปีปีกายนี่ก็โควิดเนาะปิดไป่เศร้มือเนาะส่งสงการกับประเทปีนี้ก็คาดว่าน่าจปะปวดดินสงการเนาะ mm hmm. เดี๋ยวกลับไปบ้านก็น่าจะไปเห็ดคลิปเนาะใสเห็ดคลิปนัวเราต้องแตงนี่แหละให้ทุกคนได้เบิ่งเนะาเนเนะว่าเดืดจสามเนาะยี่แถวบ้านเนะาะว่าบ้านก็เป็นแถวมัอน,นอกมณน,นาอะไรอยางเงื่อนที่เห็ดคลิปแกวมณนอกให้เบิ่งเนาะวเนี่ยก็เลยท้ามปเลยเนาะ ซอกเส่นน้ำมันรถก่อนเนาะน้ำมันรถจะเวิดเนาะอุปสรรคของการเดินทางครั้งนี้ก็คือน้องระยะทางเรียว่าค่อนข้างว่าไก่และอีกอย่างเขาขี่รถจักรไปเนาะไม่ว่าก็คือชีเมื่อยเนาะอันนี้ก็เป็นตลาดของบลาส้น้อยเนาะนคือชีเมื่อยแล้วก็อีกอย่างก็คือยานตำรวจเเนาาะะพรว่าตำรวจมันจะก,กักเนาะ ลองไปเบิ่งนพะว่าถ้าว่ามันกักมันก็ให้เมื่อกะเอากะจะกลับเนาะจะกลับถ้าว่าพาดได้ก็จะพาดเลยนะขึไปเลยน้ำมันนี่ทัดใส่เดี๋ยวเราปั๊มเดี๋ยว <c oughs> เดี๋ยวไปใส่ปั๊มถึงข้างหน้า รกก็ว่าจะลั่นรถเมล์เมื่อเนาะทีแรกเพราะที่แรกก็ว่าจะเมื่อกับน้องสาวเลยก็จะรอบดาวน้องสาววัได้เมื่อเนาะกะแต่กะที่สองเลยเออที่สองจะลั่รถเมล์เมื่อท้าว่าก็จะปิดทอดวันที่สามสิบเนาะแต่ว่าเอามาให้เรียกเราจีบเรียกเนาะแต่บริษัทเขาบริษัทพักเรียกบริษัทปิดเออบริษัทปิดทอดวันที่สามสิบเนาะแต่คณะสกาดที่สิบสี่สิบห้าก็ยังบริษัทปิดเนาะแต่ปิดวันที่สิบหก ก็เลยว่าเอารถจักรเมื่อดีกวัวเนาะเพราะว่าถ้าว่าเข้าเวียดเอาจะได้ขี่รถจักรนี้กลับมาเนาะโอเคตอนนี้ก็จะขับรถเนาะตั้งใจขับรถใสสามาทีนิดนึงหน่อเนอะาะถ้ามีเวลาท่ายวดท้ายกันจะวดท้ายเนาะ ห้อยคูณบริการทางไปเชียงขว่างแล้วเนาะบาฟ้ากฟากฟาก้ากาฟ้ากาบริกรารของกฟาฟนะ้าเนี่ลแลยราคานี้แปะก,กันประมาณร้อยสี่สิบหกลักเนาะจะหอด้านเนาะ หันคาี่บันทานนนมันเป็นเบักสันซื้อจากในหนึ่งกันอันนี้คาชีปัตเต้สสองก้อนเดีอวคีิปัตเต้ี่ือวันมีโควด ได้คัตจีแล้วก็ชิดังพักพักก่อนหน่อยนึงเนาะชิเดินทางต่อยังไม่ได้ครึ่งทางจนตอนนี้นะตอนนี้ก็เวลา4ี่โมงสามสิบนาทีนะมาหอดบันไห้นาะหานคัตจีแส็บดันไห้เพ่ก็ซื้อคัตจีเนาะจีลาแล้วก็จีปาเต้นาะเดี๋ยวนงพักผ่อนจากน้อยเอาว่าจะนัะ่งก็ชิเดินทางต่อเนาะ

จะมีตำรวจเนะาะหวังว่าตำรวจจะประกาศเาเนาะ นี่แล้วกันยังเหลืออีกประมาณ6กห้าเจ็ดสิบลักเนาะหกเจ็ดสิบลังเนี่ยก็จะหอดบานแล้วก็อันนี้ก็เข้ามาที่เดินวัดผมคิว่าเพื่อนให้เข้าก่อนนนให้เข้าก่อนอันนี้ก็จะเป็นวัดพระบาทโคนสันเนาะมีโอ้สวยงามเลย มีคนเลยเนาะโอ้ยใหญ่แหงอะไรใหญ่หลายเนาะเาจะพักพอนู่นี่จัดน้อยนึงเนาะตอนจะออกมือก็จะทางต่อนะกัดพรบบัดเห็นบ่าทุกคน จะเข้าไปยังเดนาะจะมีแอนหอยตีนหอยพะบาทพร้อมเนาะัวบูชิเข้าจังเนี่ยบูหินไปเลยเออตอนนี้ก็ออกจากวัดพะบาทเนาะเดี๋ยวจะเดินทางต่อเนะ เฮ็ดหัวแดิเองเน๊ะมิสเตอร์วันเนาะเนี่นนยมันแบบขูเมื่อยวันงไวยังดิโอ้ตอนนี้ฟา้ามืดเนาะคือฝนตกนล่ะโอ้ยานฝนตกองทำเลยเนาะ กูมีป้อนพักเลยสาระเบิ้งเบิ่งฝนเม็ดแับหินเลนะเม็ดพุใหไงเลยอันนี้เจอคนบ้านเดียวกันเปี้ยเปีีกยไปเลย ยเลยแต่ว่าแถวนี้หันฝนบุตกฝนบุตกทอมพอแต่เี่ยมเยียมนะชื่อเนาะตอนนี้ก็เวลากาเจ็ดโมงฝ่ายสิบสองนาทีเนาะเดี๋ยวว่าสิบเก้าโมงเนาะสิบสองนาทีนี่ก็ฮอดปากสันเป็นที่ฮอตเนาะอันนี้ก <yap. S 1> ็ส ch ่วนส่วนสถานะของรโลกซัน เดียวเข้าซ้ายนเนาะเดียวซ้ายเข้าไปทางเมืองเก่าเนาะกฮอดบ้านไม่คุ้นกัอนเนาะกดิเมืองเก่าแล้วก็เส้นข่วงเลยพูดแล้วเนาะโอ้โอโคตรหนาวเลยตอนนี้ลมพัดมองแหงแต่ว่าแถวนี้ฝน,น,นโปรกเนาะมัวเป็นอย่างนเ,นนเนาะตกแถวเลยเนาะบัวไม่เห็นใส้ห่าวหรือบอลเนาะฝนน,นี่ก็ได้นี่ได้ก็จะเดียวซ้ายไปทางเส้นขวางเนาะถ้ามาคุณจะมาทางมาเส้นขว จะเดินมาทางนี้นะอ่ะอีกประมาณ 10, นะ10กิโลเนาะ12กิโลก็จะหอดน,นี่กเนหาวแล้วร้อนไม่คุ้นะครแล้วออนนอตอนนี้ก็ฝนจะเริ่มตกดีกัแล้วนะนะโอ้ยหนาวอุ้ยชิบหายเงียบปกติทเต็บกล้องเลยนะเริ่มต้นีีแหละน่าจะตกเป็นช่วงเป็นฟอดอยู่ตุผลน,นะฝนน่าจะ กันเก็บมันกันอ่อตอนนี้ก็มาคนอนเทนต์พื้ที่เฮมฮอยเนาะโมกเลยเร็วๆเปียกขนาดเลยเนาะโป๊กปกระโป๊ก <c oughs> เปียกขนาดเลยเนาะเปียกเบิดเลยนะเนาะเหลือแต่หัวบุเปลี่ยนแครอนเฮนตนได้ยังปลอดถ่ายนะแต่ว่ากเปียก <c oughs> เปียกบุเลยบุเ,เรียนยังเลยเนาะฮะ ทีนี่กะบผมยังไรเนาะพักโควิดกะบไยโมเม,มนต์กาคสงการเดี๋ยว่าติดโควิดเนาะกำอะมาอย่ามบ้านตอนนี้คนเหแลนวกะสีเตรียมตัวอาบน้ำเนาะเยอะยอ่ะไปเดี๋ด้เพื่อนเนาก็จะเลื่นเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ที่สำคัญกะกดซับสไครต์แลวกดกระดิ่งแจ้งเตือนในเดอ้อเนาะอ่ะขอบใจ